ที่จังหวัดยโสธรครับก็ยังมีการจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์นะครับพระบรมราชินีครับ นายวิรุธวิชัยบุญครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับได้เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีโดยมีพระครูเกษมคุณากรเจ้าคณะตำบลกูจานนายธนนชัยสืบพรหมประมงจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนคณะครูนักเรียนและกับประชาชนได้ร่วมในพิธีจัดขึ้นอยู่ที่หนองบัวโค้งหมู่ที่เจ็ดบ้านคำสิริตำบลกูจานอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับด้วยวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีจังหวัดยโสธรโดยสำนักงานประมงจังหวัดยโสธรจึงได้มีการจัดทำโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติน้ำสำหรับพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในเทื่อนี้ครับก็ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดยโสธรซึ่งเทื่อนี้ครับเพิ่มมีการปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวปลาในปลายี่สกเทศนะครับอยู่ที่ สองแสนสี่สิบหก โตครับ